มีหลายคนที่กำลังจะต่อประกัน แล้วก็มีบริษัทประกันโทรมาหาเยอะมาก คือ rate ตั้งแต่ 30,000 ถึง 50,000 เราดูอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จากที่ดูรายการโหนกระแสนะคะ ประกันเบี้ยวก็มีนะคะ เราจะดูเกณฑ์ยังไงในการเลือกบริษัทประกันได้บ้างคะ
ถ้าตอบแบบเร็วๆเลยนะ เร็วๆเลย ผมว่าก็ต้องเป็นประกันที่ อยู่มานาน มีชื่อเสียง
อ่า
ผมว่าถ้าสองโจทย์เนี้ยมาเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะมีปัญหามันยากหน่อย
คือพูดง่ายๆคือเบี้ยวยากซะหน่อย
ในมุมหนึ่ง เบี้ยวยากเบี้ยวยากสังเกตว่าที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่า อ่าครับครับเข้าใจ
ที่บางทีเราอาจจะมีมุมมอง หรือว่าเขาก็อาจจะมีมุมมองมีทัศนคติที่ไม่ดี
ครับ
คือเรื่องของการรับประกันโดยเฉพาะเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมว่ามันละเอียดอ่อน
ครับ
มันเป็นเคส by เคสจริงๆว่าอันนี้แช่น้ำไหมอันนี้เป็นเพราะน้ำท่วมไหมอันนี้เป็นเพราะใช้งานไหมคือ
อ่า ครับ
มันละเอียดอ่อน ยิ่งถ้าเป็นประกันที่ฉาบฉวย เป็นประกันที่อายุไม่กี่ปีโผล่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเราในฐานะผู้บริโภคมีความเสี่ยง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นประกันที่เขามีชื่อหน่อยนะมีชื่อเสียงหน่อยน่าเชื่อถือหน่อยนะครับขึ้นต้นด้วยตัว V
อ่า
วอแหวนอะไรอย่างเงี้ยนะเชื่อถือได้แล้วก็โอกาสที่เราจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยมันน้อยกว่าในมุมมองของผมนะแต่ถ้า อยากประหยัดหน่อยคือบางทีเรารู้สึกว่าโอ๊ยพอเจ้าดังๆแล้วมันแพงอ่ะ50,000อ่ะนะฮะ แนะนำว่าลองไปดูว่ารถยนต์ไฟฟ้ารถที่คุณใช้เนี่ยเขาโคกับ บริษัทประกันไหน พยายามทำต่อเจ้าเดิม เพราะว่าเขามักจะมีคอนแทคที่ดีต่อกันถ้าเกิดเราไปทำอีกประกันหนึ่งนะเป็นโบรกที่โทรศัพท์มาขายโดยที่เขาอาจจะไม่ได้โคกับค่ายรถที่เราเป็นลูกค้าเขาอยู่ โอกาสที่การประสานภายในมันไม่ค่อยสนิทกัน พอไม่สนิทกันปุ๊บมันก็ยากความผิดเธอความผิดเองดิอะไรเงี้ยมันก็โยนกันไปโยนกันมาเราเสียเปรียบนะครับก็ถ้าลองอยากลองประหยัดหน่อยก็ลองดูว่า
อืม ครับ อืมครับ
เจ้าเดิมที่เราออกรถมาเขาใช้ของอะไรหรือในเครือนั้นอาจจะมีสัก 3-4 เจ้าอะไรเงี้ยครับก็ลองพิจารณาดูครับ